ประดงเลือด ผื่นภูมิแพ้ ผื่นแดงคัน ปัญหาผิวหนังเรื้อรังที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ คุณหมอขอยกเคสตัวอย่างคนไข้อายุ สิบหก ปี ปรึกษามาด้วยอาการผื่นคันประดงเลือด มีผื่นขึ้นเป็นตุ่มใส มีจ้ำแดงตามตัว ตัวร้อน ผิวหนังแดงร้อนและคัน มักมีอาการช่วงก่อนมีประจำเดือน ขี้ร้อน และเหงื่อออกง่ายร่วมด้วย จากเคสนี้ พื้นฐานเดิมของคนไข้เป็นคนที่มีความร้อนอยู่ภายใน จึงทำให้มีอาการขี้ร้อนและเหงื่อออกง่าย ร่วมกับในระยะเวลาที่มีประจำเดือน ร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมน การไหลเวียนของเลือดจะเพิ่มมากขึ้น ทำให้ภายในร่างกายเกิดความร้อน และร่วมกับสาเหตุอื่นๆ เช่นการทานอาหารรสจัด รสเผ็ด หรือของมันมากเกินไป จะทำให้กระทบต่อการทำงานของกระเพาะอาหารและม้าม ทำให้ระบบการย่อยเสียสมดุล สะสมจนเกิดเป็นความชื้นและความร้อนในร่างกาย รวมถึงสภาวะทางอารมณ์ เช่นความเครียด ซึ่งทำให้ระบบภายในร่างกายแปรปรวน เกิดเป็นความร้อนสะสมที่ระหว่างผิวหนังและกล้ามเนื้อ จึงเกิดอาการผื่นคันตุ่มใส ผิวแดงร้อน และมีจ้ำแดงขึ้นที่ผิวหนัง ซึ่งแนวทางการรักษาในมุมแพทย์แผนจีนนั้น จะเป็นการขับพิษระบายความร้อน และสลายความชื้น เพื่อลดอาการคัน ควบคู่กับการบำรุงเลือด ปรับพื้นฐานของร่างกาย และกำจัดของเสีย โดยเลือกใช้ตำรับยา อูเสอทัง ที่มีสรรพคุณในการปรับสมดุลการทำงานของเลือดและน้ำเหลือง รักษาอาการภูมิแพ้ผิวหนัง ลมพิษ แพ้อากาศ ผื่นคันจากเหงื่อ คันตามผิวหนัง ผิวหนังอักเสบ ผื่นคันจากน้ำเหลืองเสีย ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในเลือด และลดพิษร้อนในร่างกาย หลังจากที่คนไข้ทานยาสมุนไพรจีนของทางคลินิกไปหนึ่งชุด อาการผื่นแดงที่เป็นจ้ำๆดีขึ้น ทานบำรุงต่อเนื่องตามคำแนะนำของหมออาการดีขึ้นแน่นอนค่ะ หากท่านไหนกำลังเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ ปรึกษาหมอได้ที่ชุณชิวยาสมุนไพรจีน ทางเรายินดีให้คำปรึกษาด้านสุขภาพค่ะ